สวดมนต์จักรพรรดิเป็นจำนวน 108 จบ ส่งบุญให้ญาติหรือวิญญาณจะได้มากน้อยแค่ไหน สวดมนต์จักรพรรดิเป็นจำนวน 108 จบ แล้วส่งบุญให้ญาติหรือวิญญาณบุญจะได้มากน้อยแค่ไหน แล้วปริมาณบุญที่ส่งไปนั้นจะเกี่ยวกับการสวดเยอะๆหรือเปล่า หลวงตาแนะนำว่ามันไม่ได้เกี่ยวกับจำนวน เราสวดเมื่อไหร่ญาติก็ได้บุญเมื่อนั้น เวลาสวดเอาอะไรมา บุญใช่ไหม บุญมาที่เรา เขาเป็นโรควิญญาณ เขาก็น้อมมาสวดกับเรา เหมือนเวลาเราว่าคนอื่น เขาจะมาว่ากับเราไหม ไม่หรอก ดังนั้นปริมาณของตัวเลขไม่เท่ากับคุณค่าของใจที่เราสวด ซึ่งเท่ากับว่าตอนเราสวดนั้นใจเราเป็นอย่างไรมากกว่า